เปิดใจ แม้จะวันใดฉันรอเพียงเธอ แม้ยากเพียงไหน ที่เธอจะเปลี่ยนความสัมพันธ์แม้จะอย่างไร แต่ใจเจ้ากรรมไม่รับฟัง ฉันขอดิ้นรนต่อไปตราบที่หัวใจยังคงไว้วัน จะทำทุกทางด้วยใจจริง ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ ในใจพร่ำเพ้อละเมอถึงเธอ ทุกคืนหลับฝัน แค่เพียงรอยยิ้มที่มันเบาบางทุกที่ที่เจอ ฉันมีแต่เธอไม่อาจเปลี่ยนผัน ยังมีความรักให้เธอผู้เดียว แม้นานเท่าใด ไม่ว่าท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร ก็ไม่เปลี่ยนฉัน และยังคงหวังว่ามีสักวัน ที่เธอเปิดใจ แม้จะวันใดฉันรอเพียงเธอ ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ ในใจพร่ำเพ้อละเมอถึงเธอ ทุกคืนหลับฝัน แค่เพียงรอยยิ้มที่มันเบาบางทุกที่ที่เจอ ฉันมีแต่เธอไม่อาจเปลี่ยนผัน โอ้ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวแม้นานเท่าใด ไม่ว่าเวลาจะเวียนหมุนไปก็ไม่เปลี่ยนฉัน และยังคงหวังว่ามีสักวันที่เธอเปิดใจ แม้จะวันใดฉันรอเพียงเธอ
Morning ครับ สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนเลย วันนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศ บอกกับตัวเอง ชีวิตเธอดีอยู่แล้ว ไม่เคยต้องการ นอนกับพี่ๆทุกคนเลยครับ ป้ายเต็มเลย แล้วก็ครับเนี่ยฮูโจ เมื่อคืนนอนดึกนิดหน่อยครับ เพราะตอนเช้าก้อนคำเห่าดังเกินไป คิดถึงทุกๆคนเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีออฟเตดฟ้าสู้ๆสู้ๆสู้ๆทีแรกว่าจะเป็น backstage ให้ออฟเตดฟ้านะวันนี้ เหงาเบาๆออฟมาดูไอ้โจบนวาดรูป มึงมันวาดสีอะสีเหนือมัน ลูฟี่ โจธวัชชัยก็ ไปประชุม สิงห์มิวสิก
มันคือบ่ล่ะสู
ก็เข้าไปประชุมสิงห์มิวสิกเมื่อกี้เขาให้ผมลำ
ผมก็เลยเดินออกมา
ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไป กินกาแฟก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยไม่ใช่ของน้องกูเกิลเหรอเนี่ย ก็ถือว่าทำให้ น้องๆทุกคนกิน
แล้วไปเอาของเขามาเล่นทำไมไป
ไม่รู้เห็นมันน่ารักดี
อืม
โอ้ยอยากจะท
เอา ไป เอาอนามัยบ่มีเลยกูเป็นผู้เสียมเดี๋ยว
ำเนี่ย
อิ๋วกูเป็นผู้เสียมวะเนี่ยกัดกวักวะนึงมัน
ว่าหน้าตาสวยพร้อม
เออดาตาเสยพร้อม
ไม่ได้ ถามมีกันไกลไหมมีมีดไหม
ไม่แล้วกูเป็นผู้ชิมวะเนี่ย
อ๋อพี่ออนยังไม่ทานข้าวใช่ไหมคะพอดีเลย
หิวข้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่
พี่ยอนชอบกินดิ
เออ
เอามันก็ออกทั้งขางกันสั่นไป ง่วงง่วง ง่วง
กูจะมาใส่หลายโพด
โอ้ยใส่สีอื่นน้ำแน่ห่วยอีแม่ข่อย
เอา โอ้ย
อีพ่อข่อย
ดีใจ
การ์ดอีกเรื่องวันนี้ยุ่งกูว่า เอ็ดให้กูกินไปแล้วการ์ดไปเออนั่นยุ่งนั่นทำทางไม่พ้นเห็นเอาไม่ให้เห็นหรอกไปไม่ให้เห็นเออแม่ก็ไม่เห็น
นี่ไงเพื่อแม่เลยแม่ชอบสีฟ้าเหลืองใช่ไหมล่ะ
เออบอกไปนะเข้านะเอา ก็สิได้กินทั่วบีมาแล้วไหม ไม่ ไม่สนานปานนั้น
เอามันแสบดิ แต่ว่าอยากกินปันใดดอก
แต่หลายมันจะเหลืองเอา
เนี่ยแม่ชอบกินอันนี้ใช่ไหมล่ะ
ไอ้เม็ดเม็ดก็สวยนะ
กูเห็นเขาทำมันทำไมดูดีกว่านี้วะ
มาร์ชเมลโล่
นี่วะบุกยอนมากด้วยเนี่ย
หมดแล้ว อันนั้นไม่
มือกับว่ามีเด้ อยู่
ชอบ
เอามือสดๆนี่ละอยู่เออเอา
จะเสียออกปลาแรมปลาแรม
เออเอา
ไปตรงป้อนไปตรงป้อนที่อ่อนนะ
ถุงอันบีบ ถุงบีบครีมกับ
อ๋อ
ถุง โอ้โชคดีอยู่มิซอนโอ้
เอาอยากชอบเอาไปกิน
อ๋อเหรอถุงบีบครีมกันเอาปากกัดเนี่ยถุงมือกับบ่มีอยู่โอ้ซอนตักเลยวันนี้โอ้ คันแม่มันวันนี้ยุ่มเลยนะ
ติดอยู่แล้วเรียนอยู่เดี๋ยวทีนี้
เออเรียนอยู่แล้วก็ซึบแล้วก็มาจับอันนี้มาใส่ให้ไหมตัว
ไม่อนามัยเราเป็นอนามัย ชอบกินรสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อได้หมดค่ะ
ช็อกโกแลตแล้วกันเปิดแล้ว
ฮะหัวจะถามอยู่ใส่ไปตั้งหลายอย่างแล้วหัวจะถามมันนี่ละ
ไม่ถามแม่สักคำ
มันมีหมองว่างแล้วนะ
ว้าวเฮ็ดไปอ่ะ ป้าหัวได้ถามมันเดียวเนี่ยละเด้อถามอร่อยอยู่ไป อร่อยอยู่อร่อยอยู่
ค่ะพี่พร
น่าทานมากคนนั้น ไปเฮ็ดมันก็น่าทานอ่ะละ ขันลองอยู่เฮ็ดเบิ่งดู
เพราะว่าเป็นคนทำเองกับมือ เอามาให้น้องกูเกิลซะแล้วเนาะ
ของเขามาหรอเจ้าของเขาเจ้าของเขามาหรอ
ใครคือเจ้าของ
ไม่รู้เห็นว่า
จักไปเห็นของเขาว่า
เห็นมันวางอยู่โต๊ะ
แหมว่าเป็นเขาเจ้าส่งมาให้เด็กหน่อยติไป
ฉันจะไม่มีความผิดหรอวะกูก็มากินไว้
หารกันหมดทุกคนนี่ Happy birthday to you
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
บุ๋มเอาช้อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไรพี่วัน แล้วถ้าผมไปเห็นน้องขวัญจะให้น้องขวัญเนี่ย
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไปเรื่อยๆ
อร่อยอร่อยโอ้ยเมื่อกี้ลืมโชว์
อุ้ยไปประชุมก่อนนะไปมาแม่มาแม่
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
กูเกิลกำลังจะมาแล้ว
ของเขานะเอาคุณต้องชิมฝีมือคุณนะ มาคุณมาเลย คุณกิมนำหน้า มาคุณชิมฝีมือคุณมา
คุณแม่
อร่อยสุดๆ
อร่อยจังเลย
สุดๆไปเลย เอาทำไมไม่เคี้ยวเกินด้วย กินสุด
พี่บุ๋มพรุ่งนี้เจอกันที่พานทองโอ
งไป้ทางไปทางไป
แล้วเดี๋ยวพอหลัง โอ้พรุ่งนี้พี่บุ๋มไปงาน
ไอ้
เนี่ยผมว่างคนเดียวนะนั่งระบายสีจนเหนื่อยแล้ว
ไป เขาบอกว่ามีร้านอาหารเปิดใหม่คือภูผาม่าน
ไป
แล้วขี่รถใหญ่ไปนะ
เอ้าทำไมไม่ออกทริป
โอ้ยมาเลย
ก็กี่แบบป้าไปไง
ทุกไปเรา เอาแม่ไปวะเนี่ย แต่ว่าจะนั่งหลังกระบะไป
ก็ได้ จับให้แน่นละ อ๋อยังไม่ได้เอาโลบาไปใส่น็อตเลย
ทำไม
น็อตหลุด
อร่อยอยู่ไป
แม่หิวหรือเปล่า
ไม่กินข้าวอร่อยอยู่ค่ะทุกคน
แต่ทำไมพี่สาวก่อนพี่สาวจะน้อยใจ
มีสาวกันไป
เดี๋ยวให้พี่สาวทำเผื่อ
ไม่พี่สาวหน่อยไปเพื่อนน้อยใจ
ไม่มีอะไรทำเลยวันนี้ วาดรูปจนเหนื่อยแล้ว แม่ไม่ไปวาดรูปเหรอ
โอ้รอคนสกลก่อนเขาจะเครียด จริงๆอ่ะคุยกันไว้นะคะ ว่าถ้านุกไม่มีถ่ายหนังอ่ะจะพาน้องนุกน้องปายแล้วก็นักร้องใครอยากไปก็ไปไปเที่ยวแม่ฮ่องสอน
อืม
หมู่บ้านรักไทย แล้วเหมือนแบบ พอนุกถ่ายหนังก็เลยไม่ได้ไปใช่ไหม พี่ก็เลยปรึกษากับน้องปายว่างั้นก็รอไปพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
มันอ่ะไม่งอนใครหรอกมันงอนปายมันจะว่าไป ไม่ไปไม่ชวน
ใช่ ขนาดไปออกทริปยังเกือบไม่ได้ไป
ขณะออกที่มันเกือบไม่ได้ไปเลย มึงไปบอกยังไงไปมันทำให้มึงไป
บอกว่าเดี๋ยวไป survey ก่อน
แล้วว่าไงอ๋อได้
ทุกคนค่อยไป
ไม่ใช่ไปบอกเขา20 โลเหรอ
50 โล
เหรอ
แต่มันก็เกินไปประมาณ100 โล
เฮ้ย100เลยเหรอ
100ดิชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่ง
นั่นแหละพี่ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปหรอกไป เรารอไปพร้อมนุกดีกว่า
แสงสองตาเป็นสัญญาณของวันใหม่
ทางไปทางแก้หนู
จะจามอะไรก็กลัวเป็นโควิด
จามอะไรเขาทำกับข้าวสาวไปปิดประตูนั่นน่ะ
<coughs> มาพี่สาวเสร็จแล้ว
ยาสาว
อันนี้คือของพี่สาวนะครับ
ไปปิดประตูสาว
นี่คือของพี่สาว
เหี่ยวจังเลยพี่สาวอิ่มแล้ว
พี่สาวไม่เป็นไรชิมดู
น่ารัก
อันนี้คือดีแถวของกูก็เป็นเทียบกล้วยฉีกกระเป้เถอะวะ
เริ่มสวยขึ้นมาแล้วเริ่มสวย
เอามาไปอันเดียว
เหลืออีกกี่ชิ้นเนาะชิ้นสุดท้ายสวยพอดี
ยายพรยายพร
พี่พรไปนั่นพี่พรไปส่งไปรับ
อยู่ไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่อย่าไปเสียง
อยู่ไปไหนวะ
พี่อยู่นี้เฉยเนี่ยพี่อยู่เลย
ป้าเงียบๆน้ำทางยางหนี <laughs> นึกว่าลืมแล้วนะไป อะไร
หาอะไรบังมันเป็นเงา
โอ้หาอะไรบังมันเป็นเงานี่ไงนี่ไหมเดี๋ยวนะบังให้
โอ้กระเป๋าอะไรอ่ะ
ซีลีน
ซีลินคืออะไร
ชี่อิ่มแล้ว
นี่ไง
ซีลีนคือแบรนด์หนึ่ง
ซีลินคือแบรนด์
แบรนด์กระเป๋าแบรนด์หนึ่งที่มาจาก
ที่ซุปไก่สกัด
ไม่ใช่
เอาเหรอ
โอ้ยบัว อย่ามาเฮ็ดไปทั่วเด้อ
มันทำได้นะ
ไม่ได้
เห็นกระเป๋าอ่ะ
พี่ไม่ต้องมาเพ้นมันไม่งี้แหละ ไป
ไม่เมื่อกี้มือโดน นี่ไงของพี่
อยู่มาพี่
เอาอยู่จ้วยเจ้า
อยู่
อร่อยอร่อย
น่ารักจัง มาแล้ว
อะไร อยู่แล้วนี่เห็นไหม
เหลือสองอันเหลือสองอัน เดี๋ยวหาเยียมาให้ไป
เข้ากับเฮ็ดให้ไปขึ้นตัว
เออแมน
แม่น เข้ากับเฮ็ดให้ไปขึ้น
ไม่ มันเป็นความตั้งใจที่อยากทำให้ทุกคนกินอยู่แล้ว
ไม่
อยากไม่ได้ต้องการ
พี่ก็ตั้งใจเหมือนกันนะ
ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
คิดได้ไงโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเนี่ย
เอา
เว้ย
วันนี้ พี่ชมพู่
วันนี้ชมพู่นี่
มาก็ดีเลย
เดี๋ยวไอ้เพิ่งอิ๋วก่อน
ตามลำดับตามลำดับ
แข่งกันแต่งใช่ไหม
วันแล้วที่ไหนอ๋อ
พี่ชอบสีชมพูอ่ะ
เอียสองมาฐานบัตรของกูเอามือจับแหมของคนอื่นผัดเฮ็ดดีดี
สีชมพู
กลัวเขารับไม่ได้
เอาแล้วฉันล่ะ
นี่เดี๋ยว
วันนี้พี่ออนใส่ชุดสวย
ว่าจะมาใส่ไปงาน
อันนี้เป็นคุณนาย
เป็นคุณนายอะไรไม่รู้เนี่ย
เสร็จแล้วของพี่อิ๋
ตามแบบ
ลืมต้องตาก
ว
ขอบคุณครับน่ารักจังเลย
แดดนะ กินให้หมดนะอิ๋วน้องตั้งใจมาก มา
ชอบสีอะไร
บวนแล้วคนอื่นถามเหมือนกูก็ถามเลยอ่ะ
ได้เยอะ
นี่ค่ะชอบทุกสีเลย
สองมาตรฐานก็ผูกข้างอิ๋ว
ชอบทุกสีเลยชอบฟ้าชมพูเหลืองนั่นแหละ
ชอบฟ้าชมพูป้าคนอื่นถามว่าชอบกินสีอะไรไหมแบบไหนของฉันเฮ็ดเอามือจิ้มพร้อม
อ๋อ
เอาสามสีนี่ฟ้าชมพูเหลือง
ได้
เอ็นดูอิ๋วนะ
อุปจารณ์เท่าไหร่ก็
ไม่เที่ยวไป แย่มาไง
บอกว่าไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อน
เอา
บอกให้ไปอาบน้ำก่อนไงแม่ออนไปซักผ้าอยู่โคราช ฮะ
อิ๋วกินเป็นตาเสีย กินแบบย้อนเขาไม่ได้มีช้อนเหรอ
อยู่โคราชไง
ทอดเหมือน
ไม่ได้ยินเลยพี่ออน
ฮัลโหลแยมเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวให้บีมไปรับ เสร็จแล้วเหรอ
อะไรนะพี่สาว
เป้าเว้าไปซักผ้าโคราชไปผุนเว้าไปลองกับฟังไป
ก็บอก
นอนกับข้อง
นี่ครับ
รอบที่แล้วกระบอกกูไปซักผ้าว่าหัน
ตามคอนเซปต์สามสี เดี๋ยวที่เหลือจะตกแต่งให้เอง
ถ้ากินแบบนี้มันค่อยอร่อย
เอาของพี่ออนกินแล้วเหรอคะ
กินไปแล้ว อันไม่ได้เป็นแบบนี้นะไม่สุกสุขะเลย
ห้ามเดินผ่านมานะทุกคนมันต้องเดินผ่านมานะ
ของกูได้กินชีเชลก้อนมู
เอา Happy birthday to you
นั่นดีของเขาอีหลีนั่น
ก็ของ เดี๋ยวยืนรอก่อนนะคนสวยเดี๋ยวพี่ปายจะทำให้กิน
ยินไม่รับว่ะ
ถ่ายไว้ก่อนน้องอุตส่าห์ทำให้
ทายไปไหนโอ้ฉันไม่ได้ดิ
ยืนรอเอ้าไปเอามาจากไหนเนี่ย
เขาได้มาแล้วเอ้านั่น
ใครให้เนี่ย
นั่นไม่ให้ ไม่ของไปรักของเขามาหรือเปล่าเอ้า
มันเป็นของขวัญวันเกิด
อ้าว
นี่นะไม่รับโทรศัพท์
น่ารักจัง
น่ารักจัง เดี๋ยวรอก่อนนะมันเกิดใครเอ่ย
เกิดหนู
ถ่ายทันไหม
โอ้ว่าสุดท้ายพอดีป้าคือมาซอยชีวิตแต่ว่า
ถ่าย
อ้าว
ถ่ายทันไหม
เย็นไปรับน้องอยู่
ว่ามาซอยชีวิตจังสิ
อะไรทุกคน
เอา อันคือมาซอยชีวิตแต่ว่าสุดท้ายพอดี
ไม่มาวันเกิดวันเกิดวัน
หมดแล้วเหรอ
ปายไม่ได้กินเลยอ่ะเสียใจจัง
เกิด ไม่เป็นไร เสียสละให้ทุกคนได้เสมอ
ปลายไม่ได้ปลายกูเกิลกินแล้ว อันนี้ต้องเป็นของปลายเออไม่ได้
เออ
ไม่ได้เราต้องให้ Google Google กินกี่อันดี
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อันเดียวก็พอเนี่ย
กูเกิลอิ่มแล้วกูเกิลอิ่มแล้วตอบ
มึงทำไมไม่อัน
อันนี้ก็คือของ Google แหละมั้งที่ดูความน่าจะเป็น
นั่นไงเขาก็ทำของเขาอยู่น่ะ
เออเขาอิ่มแล้วเขาอิ่มแล้วนี่ต้องเป็นของกู
หนูทำเป็นหน้า
เออ
นะ
เฉยๆ
เออ
อืม
ยาอันเฮ็ดให้หมูเจ้าของบ่
พี่ขอไปได้ไหม
กัดอีกแล้วย้อนกัดอีกแล้ว
กินแหม กัดอีกแล้วสูกัดอีกแล้ว
กัดตุย
เดี๋ยวว่าหนูทำที่รองก่อนแป๊บนึง
อันนั้นไม่สุด
ได้มีหัวบีบด้วยหัวบีบบีบ
อันนี้สีอะไรเนี่ย อันนี้สีอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนโกโก้เหมือน
เหมือนสีเทาอ่ะ
โอเคบีบ
ไอ้นั่นอะเหมือนไอ้
โอ้
ตัวนี้
โอริโอ
บีบสีฟ้าลงไปอีก
ต้องให้พี่ออนเหรอชิ้นใหญ่
บัวเด้ออย่ามาให้ฉันเด้อกินไปแล้วว่าหัน
แม่ทำไมเหมือนไม่อยากกินเลย
อร่อย ได้อยู่
มันไม่ใช่ไปแต่ว่าหนูเอากัดทุกอันแล้วหนูก็มาให้แม่
เออ กัดทุกอันแล้วเอาให้
แล้วของกูอันพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆเอามือหยิบแต่ของคนอื่นนะเอาช้อนตักเอาเทลงอะไรอย่างเงี้ย
ตกแต่งขนมช็อกโกแลตตอนนี้
เอา เนี่ยเห็นไหม
เออแม่ต้องชิมรสนี้ก่อนน้องแม่ชิมรสนี้ก่อน
วันนี้วันเกิด Google นี่
ใช่ Google อยากได้อะไรเป็นของขวัญไหมบอกคุณยายออนเลยนะ
ตกแต่ง โห ต่อไปก็ตกแต่ง
อันนี้เป็นตะคีหัวหยองแต่ไป
คีมันจะเหลือ
นี่เค้กหนู กินนี่
อันนี้หนูจะกินเองเหรอ
อุ้ยอุ้ย
บ่เก่งใส่สุด
ไม่เกลียดชุดเขาเลย
สุดกูซื้อมาแต่อันฝุ่นในพระธาตุเชิงชุ่มแม่เอะม่อนเองก็ลำบากพอละไป วันแล้วโพโธ
จะเฮ็ดไปเนี่ย
เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดเสร็จก็ไปนอนตัวบัดเนี่ย
นอนหลับนอนหลับ
หลับคาไลฟ์สดเหรอ
รับมาแล้วเนี่ยว่าหัน
ร่างกายต้องการนอน
ตีไหนกัน
Google
ของคนอื่นเฮ็ดดีดี ของเฮาว่าสั่น
อันนี้ของ Google นะเนี่ย
ก็ได้อยู่
เออ
น่ารักจังเลย
ยังไงยังไง
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ต้องกินให้หมดนะ
<laughs> เสียงมันตดเลยอ่ะ
ไปเอาของเขามาเล่นแล้วกะอันเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วคน
สีมันกันเนาะ สีมันฟุ้งฟิ้งแหม
หัวหน้ายอดผายังไม่ตื่นครับ
อร่อยอยู่นะอร่อยนะ พี่กินหมดแล้ว
อร่อยอร่อยแป้งมันอร่อยดี
หัวหน้ายอดผายังไม่ตื่น
ตื่นแล้วกำลังออกมาบินกำลังไปรับ
โอ้ของหนูเหมือนจริงจัง
อ้าวเหมือนจริงยังไงอะมันก็เป็นของจริงอะ
เหมือนแล้ว เหมือนจริงแล้วอ่ะ
ขอ
ของหนูเหมือนจริงแล้วสวยแล้ว
ไอ้ปวดหรอ
ต้องมีขนม
อ้าวก็จะเสร็จแล้วของใครเอ่ย
เออสักขนาดนั้นเค้กวันเกิดเขาน่ะ
อันนี้เราทำ
ว่าอันนี้ก็ของเขานี่แหละ
อ๋อเหรอ
เอาของเขามาเล่นนะ
อ่า
หัว
อันนี้อร่อยไหมเนี่ย
บอกว่าเอาของเขามาเล่นนะหัว
โอเคไหมน่ะพนาปาย
โอเคไหม
อร่อยหวานมาก
นี่
อืม ไง
Happy birthday to Google มาเลยก็ตรงนี้หน่อย มาดูใกล้ๆหน่อยทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
นี่ไง มานี่มานี่มานี่
มานี่เร็ว
จืด
เขาก็เล่นของเขาอยู่คือกัน
ใส่เยลลี่ตัวนี้ด้วยขอหน่อยนะ
ของเรา ไหนเยลลี่เอ่ย
แต่ว่าหนูว่ามันไม่ใช่เยลลี่นะเนี่ย
คุณปายอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับพนปาย
สุขสันต์วันเกิดครับแม่ออน
ไป ไป ไม่ต้องเอาเค้กอันนี้มาเออเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องกูเกิลเป็นเด็กดีของ
ให้น้องเนี่ย เออ
พ่อโอนะคะกับคุณแม่เนี่ยพี่ปายนี่ลงทุนซื้อเค้กมาเองเลย
เออ
แต่นี่หนูก็ทำเอง
ซื้อเค้กมาแล้วทำให้น้องกูเกิลเองเลยนะเนี่ย
เออ เออ
ดีใจไหม
ดีใจ
เออ
กินให้หมดนะเดี๋ยวสลับกันดีกว่า
ใช่อันนี้หนูทำให้พี่ป่าน
เอ้ยเดี๋ยว
เอาสิกิน กินเลยไป อุ้ยชอบ
เก่งมาก
เอาไปเร็วๆกินน้องไปจะกินแล้วนะคะทุกคน
เห็นร่องตรงข้างล่างไหม เห็นร่องตรงข้างล่างไหมคือน้อง Google เลียไปหมดแล้วนะ
ใช่
อร่อยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมเออเอาน้องยังกินของปายเลยปายกินของน้อง
เออใช่
น่ารักจังเลย
เอากิน <laughs> ชอบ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 
กูเกิลได้ใจมากพี่มาก
ชอบ
แลกกันด้วย
มากินให้หมดน้องปายจะกินให้หมดนะคะทุกคนน้องปายจะรีวิวกินนะคะ นี่แหละค่ะ
อร่อยไหม
นี่แหละปายแม่จะสอนอะไรหนูเวรกรรมมันมาเร็ว เวรกรรมมันมาเร็วนะทุกวันเนี้ย
นี่ไงเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นผลดีก็ตอบแทนแล้ว
ใช่ เนี่ยเห็นไหมปายมอบความอร่อยให้แม่ปายก็ได้รับความอร่อยไป
อร่อยมาก อร่อยไม่เหมือนเพื่อนด้วยเมื่อแล้วมันเรียกจนเบิดเหรอ
แม่ขอบคุณมากเลยนะที่ปายมอบความอร่อยให้แม่
รับอีกไหม
Google ก็เลยมามอบความอร่อยให้ปายต่อ
ไหนมานี่เดี๋ยวเอาให้แม่ออนกินใหม่ไหม
อุ้ยมัน
ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาทำเค้ก เนื่องในวันเกิดน้อง Google
เอาเช็คเขามาเลย เจ้าของเขายังไม่รู้เลย
โอเคครับนะครับเป็นวันเกิดน้อง Google นะครับแม่วันนี้แล้วก็ ฝากงานหน่อยฝากงานหน่อยวันนี้ออฟสเตฟาเต็มวงนะครับ
วันนี้นะคะน้องออฟสเตทฟัสเต็มวงนะคะ ก็ฝากน้องหน่อยนะคะงานแรกของน้องฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะแล้วก็มีบัตร stream ไลฟ์สดด้วยนะพี่แชร์ไปแล้วแหละหน้าเฟซนะคะ ถ้า น่าจะมีคนเข้าไปเยอะแล้วแหละ
บัตรเต็มแล้วบัตรหน้างานเต็มแล้วเลยบัตร stream
แต่ว่าบัตรหน้างานเต็มแล้วนะคะเหลือแต่บัตร stream ไลฟ์สดนะคะวันนี้ก็ฝากให้กำลังใจน้องออฟเป็นงานแรก ให้กำลังใจไปแล้วแหละเนาะภายในบ้านก็ให้กำลังใจไปแล้วแล้วก็ฝากพี่ๆไปให้กำลังใจน้องออฟอีก
ใช่ ใช่ครับนะครับ
แรงนะคะ ฝากงานสิ่งเรื่องขอหน่อยค่ะ
สีไม่สีมาก่อนสีไม่สีมาก่อน
สิมิสิมาก่อนสิมิสิมาก่อนนี่วันนี้เขาประชุม
วันที่ 23นะครับเป็น
<laughs>
น้องปายสุดหล่อ ก็
งาน
คอนเสิร์ตเป็นหมอลำนะครับในทีมหมอลำแล้วปายก็จะได้ร้องหมอลำในงานนี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากบัตรของสิงห์มิวสิกด้วยนะครับบัตรหน้างานน่าจะเต็มแล้ว
รอในกลุ่มแล้วค่ะ
สักโค้งหน่อย
แล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งนี่ แล้วก็มีงานของสิงห์เรคคอร์ด อะไร Back to อะไรนะพอร์ต
ตรงนี้
Back to the Future นะครับเป็นโลกแห่งอนาคตนะครับมาดูกันว่าจะสนุกสนานขนาดไหนสำหรับคนที่มาหน้างานอย่าลืมใส่เสื้อสีสะท้อนแสงมานะครับ
ฝากงาน แฟนด้วยพนักกาย
เพราะว่าไปก็
พี่ฝากงานพี่สิงห์อะเนาะฝากงานแฟนด้วยพนักกาย
ครับ เพราะว่าไปก็
พี่ฝากงานพี่สิงห์อะเนาะ
ฝากด้วย
ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับฝากงานแฟนไง <laughs> ผู้บ่าวสิงห์ไง
ก็
ฝากน้องปายด้วยละกัน ฝากให้กำลังใจพี่ๆด้วยทุกคนนะคะ พามพามพามเอ็นดูพนไป รอดูแล้ววันนี้เป็นงานคอนเสิร์ตแรกของออฟเนาะเอาวันนี้แหละ
ใช่ครับผมก็เป็นงานของแอสกาล่าด้วย
ก็ เป็นงานของแอสกาลาด้วยใช่เป็นงานอะไรนะเดี๋ยวนะดูก่อนเป็นงาน
เดจาวู
บัน ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าบันจงบรรเลงความฝันของคุณด้วยเสียงจากหัวใจ
โอ้ทีมงานดีมากเลยครับ
ใช่ทีมงานเป็นทีมงาน
หนูจะ
ถือไปฝากใครนะ สงสารนะแพทนะน่ะ
คือเป็นพาน้ำแพท
อันนี้เอาตัวนี้ให้นะแพทนะนะแพทชอบกิน
อ๋อเขาเสร็จแล้วนี่ไปเขาตรวจ ATK หน้างานแล้ว
ปากสี
เตรียมเข้าแล้วนะครับ
เต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเหลือบัตร stream ไลฟ์สด
ไม่ช่วยฉันทำเลย
เอามาไม่ทันเลยหมดแล้วเด็กๆ
โอ้ ย เสียใจจัง มานี่เร็ว มาเอานี่เร็วปาแจกขนมไปเลยคนละอัน นี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ปายทำอันนี้ให้กิน มาเร็ว
สงสารมาก
ไปก็ไปเอาอันเก่ามารีไซเคิลอยู่ได้ <laughs> เอานั่นแหมเอาอันโอริโอแล้วก็เอานี่โรยอย่างนี้นะไปใช่ไหม
น่าสงสารคือเลียแล้วนะเนี่ย
นั่นแหละเลียแล้วไง
นี่คือเลียแล้ว
ไปไหนมานี่ไปดูไปดู
ตัวนี้คือ Google เลียไปแล้วไงทำไม
เอานี้ดีกว่า
ฉันทำเค้ก
เอาอันนี้แล้ว
เอาปลาขวัญแล้วล่ะ
เอาอย่าพึ่งหนีมารอเอานี่ก่อนมีหนึ่งเดียวนะนี่ขนมอันนี้ใคร คือแบบ
ยูนิคอร์น
มีโปรตีนสูงมาก
อ้าวความอร่อย
ยูนิคอร์นตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลตโอรีโอ
เอาขวัญมาดินี่มาตรงนี้แล้ว
โอ้น่าอร่อยมากน่าอร่อยจัง
ไม่ ขวัญไม่กลัวเลยไม่นะ
น่าอร่อยจัง
ด้วยขนมหวานจากโลกขนมหว
เอา
ให้นานเลยงั้นอ่ะ
าน
อันนั้นน่าสงสารจังเลย
ขวัญพาพี่ไป <laughs> มีเหยื่อวะ
น่าสงสารจังเลย ขอบคุณมาก
เหยื่อก็จะมาเรื่อยๆสุดเสียพนักไปเขาว่า
แล้วก็ใช้หัว ต่อไปแล้วก็บีบผงโอริโอ
บ๊ายบายนะคะทุกคน
เราก็รีวิวการทำขนมของน้องปายไปแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากนะคะไว้พบกันในวัน เมื่อลืน
แกงน้องพนาไป
ไม่เคยแกล้งน้อง Google แกล้งคนอื่นครับ Google
พี่ปายอะไร
น้องผมสั้นชื่อว่าน้องอันอันครับ
น้องอันอันค่ะอันนั้นน่ารักเป็น เด็กญี่ปุ่นหรือเปล่า
เด็กอายุ
เป็นเด็กญี่ปุ่น
หนูเป็นเด็กญี่ปุ่น
ดีใจมากเลยด้วย กินเยอะๆนะ
ไม่รู้เดี๋ยวนั่น
bye bye แล้วพบกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สงสารน้องปะนะ